ทำไมพระเอกมายั่วยวนข้าล่ะ ตอนที่ 38 จากที่น้องอยากจะแกล้งเป็นปลา ก็ได้มาอยู่ในอ่างปลาซะงั้น น่าเจ็บใจนัก ถูกพี่จู่จับมาจริงๆแล้ว อยากจะกินปลาอะไรนักหนา ปลาคาร์ฟกินไม่ได้นะ จะพูดอะไรก็พูดได้ แต่ไม่อาจกินของมั่วซั่ว น้องจิ้งจอกกำลังหาเหตุผลที่ไร้น้ำหนัก แต่ว่าทำให้ดูโง่ๆแบบนี้ก็สามารถเข้าห้องพี่จู่ได้อย่างง่ายดาย ไม่งั้นปรับตัวแล้วอยู่ที่นี่ดีกว่า ตราบใดที่เขาไม่กินข้าน่ะนะ จับตาดูวัดปู่จี้อย่างใกล้ชิด เจิ้งเหิงจะต้องเคลื่อนไหวเร็วๆนี้ ขอรับ ว่าแต่นายน้อยจู่ ช่วงนี้ท่านกินแต่ยาและฝังเข็ม ไม่ได้กินอะไรเลย ข้าเกรงว่ามันจะไม่ดีต่อสุขภาพของท่าน ไม่เป็นไร เจ้ากลับไปก่อนเถอะ ข้าจะไปทำเรื่องกวนน้ำให้คุณเอง แต่อย่าเปิดเผยร่องรอยของเจ้าในเมืองหลวง และทำลายธุรกิจหลายปีของเจ้า ข้าคิดว่าท่านต้องเปลี่ยนอารมณ์บ้างแล้ว คำพูดที่แสดงความเป็นห่วงของท่าน ฟังดูแล้วเหมือนคำด่าคนเลย ดูถูกข้าก็แล้วไปเถอะ ถ้าฮูหยินมาได้ยินเข้า เรื่องนี้เขาไม่เข้าใจผิดหรอก ใส่หัวไป คิดในใจ อย่างไรซะ บางทีถูซานชิงก็เข้าใจข้าดีกว่าตัวข้าเองเสียอีก ก็ได้ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้แหละ จริงสิ มีบางอย่างที่ข้าไม่เข้าใจ นายน้อย ท่านคิดจริงๆหรือว่าฆาตกรเป็นแวมไพร์เหมือนกัน แต่ท่านมิใช่แวมไพร์ตนสุดท้ายหรือ แวมไพร์ตนสุดท้ายหรือ มิใช่เรื่องน่าภูมิใจอะไร จะรีบทำไปทำไม น้องจิ้งจอกคิด ใช่แล้ว ข้าเคยบ่นพี่จู่ว่าเป็นคนนอกมาก่อน แต่ข้าเกือบลืมไปว่าตระกูลแวมไพร์ถูกกำจัดหมดแล้ว ดังนั้นนี่คือสาเหตุที่พี่จู่เหงาขนาดนี้ หากถามว่าพี่จู่คนนี้กับพี่จู่ในตำนานงูขาวต่างกันอย่างไร บางทีอาจจะเป็นสิ่งนี้ก็ได้ เขาบนโลกนี้ มีแต่ญาติที่ตายไปแล้ว มีความเกลียดชังต่อการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ มีแผนการที่เขาวางไว้ และแม้แต่เพื่อน ต่างจากเรื่องตำนานงูขาว ที่เนื้อเรื่องซ้ำซากและตอนจบที่แน่ชัด ห้องหอรอรักเป็นเหมือนเกมเปิดที่ให้พี่จู่มีอิสระอย่างเต็มที่ และให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังอยู่ในห้องหอรอรักอย่างแท้จริง ความเหงาของเขามิใช่ความเจ็บปวด และความว่างเปล่าที่ซ้ำซาก ไม่มีการตอบสนองจากสวรรค์หรือโลกอีกต่อไป แต่มีเหตุผลที่แท้จริง เจียเจียบอกว่า เนื่องจากข้าสามารถพิชิตตำนานงูขาวได้ และปลดปล่อยพี่จู่ได้สำเร็จ พวกเราจึงมาที่เรื่องห้องหอรอรัก เช่นนี้ข้าจะพูดอย่างไม่ละอายได้ไหมว่า นั่นเป็นเพราะว่าข้าได้ทำลายกฎของสวรรค์ในตำนานงูขาว โลกของห้องหอรอรักจะเป็นอิสระมากขึ้นโดยไม่มีข้อจำกัด และวัฏจักรที่กดดันเหมือนในอดีต หรือว่าโลกของหนังสือแต่ละเล่มจะมีลักษณะเดียวกัน โลกหนึ่งเปลี่ยนไป และโลกอื่นก็จะเปลี่ยนไปพร้อมกับมันด้วย เหมือนกับปรากฏการณ์ผีเสื้อขยับปีกหรือไม่ ฮิฮิ ข้าเก่งกาจมากจริงๆ พี่จู่พูด ปลาตัวนี้ทำไมถึงนอนหงายท้องล่ะ หรือว่าจะป่วย พี่จู่ใช้นิ้วจิ้มปลาคาร์ฟ น้องจิ้งจอกคิด ทำไมเขาถึงมาจิ้มและจับมั่วซั่วอีกแล้ว พวกเราจิ้งจอกเก้าหางเป็นปีศาจโบราณที่ยิ่งใหญ่ จะมาจิ้มและจับท้องมั่วซั่วได้หรือ หืม เปลี่ยนสีแล้วหรือ เจ้าเป็นปลาที่ประหลาดจริงๆ คิดในใจ เจ้าจะมาคล้ายกับชิงชิงได้อย่างไร มีดวงตาที่งดงามเหมือนกับเขา และบุคลิกที่แปลกประหลาดเหมือนเขา น้องจิ้งจอกในร่างปลาก็เล่นใหญ่ จูบมือพระเอกซะเลย ปลาตัวนี้ ท่านเขย ในห้องครัวเพิ่งต้มน้ำแกงเม็ดบัว ท่านโปรดกินตอนกำลังร้อน ดี เจ้าวางไว้เถอะ <coughs> นายน้อยของเจ้าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง เจียเจียคิด สองคนนี้น่าสนใจจริงๆ เห็นชัดๆว่าพวกเขาคิดถึงกัน แต่ก็ไม่ไปเจอกัน ทั้งคู่ยังมาถามข้าอีก คอยดูเถอะ ข้าจะตีไข่ใส่สีลงไปให้พวกเจ้า ตอนแรกก็ดูซึมเศร้าเล็กน้อย แต่หลังจากนั้นเขาก็รู้สึกตัวได้ เขากินทุกอย่างอย่างเอร็ดอร่อยทุกวัน และบอกว่าอยากไปเล่นที่บ้านลูกพี่ลูกน้องด้วย เจีย นี่ท่านปล่อยข่าวลือหรือ ข้าเคยพูดเมื่อไหร่ว่าจะไปหาเจิ้งเหิง เขาอยากไปหาเจิ้งเหิงเล่นสนุกหรือ ใช่แล้ว เป็นเพราะวันนั้นข้าพูดเรื่องบ้าๆแบบนั้น ข้าเป็นคนไล่เขาไป วันนั้นข้าตัดสินใจว่าเนื่องจากข้ามิใช่ข้าคนนั้น ข้าจึงมิอาจเพลิดเพลินไปกับความใกล้ชิดระหว่างถูซานชิงกับข้าได้อย่างสงบสุข และมิอาจพบเขาได้อีก แต่ถ้าเขาไม่อยากเจอข้าแล้วจริงๆ ข้าควรทำเช่นไรดี ทำไมข้าถึงไม่มีความสุขเลย ใช่แล้วเจ้าค่ะ นายท่านกับฮูหยิน นายท่านกับฮูหยินเสียชีวิตก่อนวัยอันควร และตระกูลชุยก็เป็นตระกูลเล็ก ดังนั้นตระกูลเจิ้งจึงเป็นญาติเพียงไม่กี่คนของนายน้อย นอกจากนี้วันครบรอบการเสียชีวิตของวูหยินก็ใกล้เข้ามาแล้ว และตระกูลเจิ้งก็ได้ส่งคำเชิญมาหลายครั้ง ถามว่าพวกเราจะจัดงานนี้หรือไม่ พระเอกพูด เจิ้งเหิงช่างเป็นคนกระตือรือร้นจริงๆ ใครว่าไม่ใช่ละเจ้าคะ ยังไงก็เป็นครอบครัวเดียวกัน หากไม่มีอะไรแล้ว ข้าไปก่อนนะเจ้าคะ ครอบครัวเดียวกันหรือ ชุยอิงอิงกับเจิ้งเหิงถือเป็นครอบครัวเดียวกัน ถูซานชิง เจ้าเป็นคนนอก ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเจิ้งเหิงได้อย่างไร เท้าคู่นี้ที่ดูแล้วคุ้นเคยกำลังเปียกน้ำ งั้นเจ้าที่เป็นคนนอกนี้ เป็นครอบครัวเดียวกันกับใครหรือ ฉินถง หรือว่ากับข้า จบตอนค่ะ พบกันใหม่ตอนหน้าเร็วๆนี้นะคะ